ตอนนี้อยู่ที่ประเทศพม่าเมืองเมาะละแมงนะครับ ห้าโมงเย็น เรามากินขนมจีนกัน
ตีนไก่
ตีนไก่
กอนไก่
อ๋อ ขนมจีนตีนไก่นะทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวประเทศพม่านะอยู่ที่เมืองเมาะละแมงตอนนี้ เอ่อเดี๋ยวผมจะพาเดินเที่ยวเอ่อแถวแถวเมืองเมาะละแมงที่นี่เขาจะเรียกว่ากันนาลานนะเนี่ยก็เดยโมปลามนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ผมจะซื้ออะไรกินเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศพม่าเมืองเมาะละแมงนะครับ สะพาน สะพานฝั่งนู้นจะเป็น รูจูนนะ อันนี้คือตอนที่ผมผมมาตอนนี้เวลาประมาณสัก ห้าโมงเย็น เดี๋ยวเรามาจอดตรงนี้กันนะ จีนไทยที่ประเทศพม่ากัน ขอดูหน่อยดิ <laughs> อะไรอะ
ตีนไก่
ตีนไก่ โอ้น่ากินมากเลย
อันนี้คือวันไก่
อันนี้คืออะไรนะ
คือวันไก่
อ๋อแกงเขียวหวานไก่
ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วอ๋อแม่ค้าพูดไทยเป็นด้วยเนี่ยเห็นไหม
กะทิปลา กะทิปลาอันนี้กะทิปลา
กะทิปังนะ
แต่ตอนนี้ไม่มีลูกชิ้นนะ
อ๋อเหมือนที่ไทยไหมตอนนี้
ปกติก็มีลูกชิ้นปลา
ตอนนี้เหมือนที่ไทยไหม
ประเทศไทย
อ๋อที่ไทยนะ
กินลองดูก่อน
โอเค ครับ
มีแกไตปลาก็มี
โอเคเดี๋ยวเรามากินขนมจีนกันมีเด็กมาขอตังค์ด้วยเพื่อนโอ้ สุดยอดเดี๋ยวเรามากินขนมจีนกัน อันนี้ของกินเหมือนที่ไทยเลย อ่า อันนี้เพื่อนผมนะ อ่าฝั่งนี้วันนี้ นี่ดูสภาพ น้ำน้ำให้ด้วยน้ำเย็นๆเนี่ยมีน้ำแข็งด้วยเห็นไหม ตองเหรอนะ เรา <laughs> อันนี้อันนี้ เชียร์ข้างหน้าอะไรเนี่ย
Chị em nào ấy.
โอ้มีไอ้เจ้าก็มามาเจ้า
Đây.
น้ำยาพิเศษนะ น้ำยาไม่เหมือนคล้ายๆประเทศไทยแต่น้ำยาพิเศษไปนะ โอ้ โอ้ นี่ขนมจีน
ขนมจีนมันจะหอมขนมจีนมันจะได้
อืมขนมจีนเนี่ย ขนมจีนตีนไก่นะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนเมื่อกี้เรากินขนมจีนแล้วเผ็ดมากๆเลยผมกินไปประมาณครึ่งกินไม่หมดนะครับ น้ำ แบบน้ำแกงเขาเผ็ดแบบไม่เหมือนเมืองไทยเราเลยถ้าเมืองไทยมันจะอร่อยนะ นี่ตอนนี้ผมอยู่ในทะเลตอนนี้มันจะมีเรือดูภาพรักโลกมากเลยขยะเต็มเลย ที่นี่เขาจะเรียกว่าอ่านิโกเชียกานาลานนะเขาเรียกเขาเรียกว่าเอ่อร้านตรงเนี้ย อ่าตรงมันทางเดินตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่ากานาลานนะเอสวยอยู่แต่ สกปรกไปนิดนึง เนี่ยนะ
ความเต้าเนี่ยซะ
อ่า
ปักว่าบุเจ้าจะจะมาหาเลย